3ครับ
เอาพวกพี่ พวกพี่อันนั้นแล้วเมื่อหรอบ่
ต่อ EP ที่ 3นะครับบัดเนี่ย มาตัวกันมาครับ EP ที่ 3มาพ้อกัน EP 3ครับ EP ที่ 3ครับ ขนไปไว้รถละก็มีครับ ส่วนหนึ่ง มันหลายคักหลายแน่พ่อลูกพี่น้องครับ อ้าว คือเห็ดปวกแต่แดงๆอ่ะ
หมู่เพิ่นก็เป็นต้นซ้อนได้อยู่เนาะ โอ้ บ่เป็นสาม สี่ ห้าดอกครับพี่น้อง
ไผจื่อได้จักคนนะ แต่มันหังจำค่าๆ กับค่าเลย
จื่อไม่ได้
ไงพี่น้อง พูดนะ นี่ นี่นะ ก็ได้เก็บอยู่ นี่พี่น้องครับ งามงาม บืนบกบืนบากหา พุ้น นี่แหละต้นหนาเฮานี่แหละหาเบิ่ง ห้าหกดอก นี่ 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 พ้ออีกแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้อ เหนื่อยก็พักนะจ๊ะ นี่ไงพี่น้อง งามงาม โอ้ย นี่เนาะ นี่ ปาด แม่ๆ ครับ
น้อย
นี่ นี่ อุ้ย กำลังเป็นจีๆ ขึ้น ดอกเพิ่นกำลังงามๆ ครับ เบิ่งแม่
พอดีแกง พอดีกับว่าจี พอดีแกงเป็นดอก
นี่นะครับ ดอกงามงามครับ เออ งามงามงามพี่น้องครับ โอ้ย เห็ดจังได๋มางามแท้ เห็ด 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 เห็ดนะครับ เป็นอาหารตาครับ บักทองแดงครับ สวยงามมากเลยครับ EP 3 ครับ EP 3 สิได้หลายบ่ครับพี่น้อง
โอ้ พี่น้อง มดลิ้น มดลิ้น
กัดบ่เจ็บดอก นี่แหละสมัยโบราณเพิ่นว่าระวัง เวลาไปนางเหี่ยวระวังเด้อเพิ่นว่า ผู้ใดหำย่านๆยาวๆ ถือควายโมลินตอดโอ้ย ความทรงจำกลับคืนมาแล้วเพิ่นว่า
ออกกล้ามมัน
พี่น้อง โอ้ยดอกนี่มางามแท้ เบิ่งนี่พี่น้องผม ดูแต่นี่
ฮะ
เฮ็ดเป็นของหลวงเช่น
อีหลี ให้ถึงเขาดวงออก
มันดอกงามครับ
เคลียร์หาเบิ่งว่ามันออกมีหมู่มันอยู่บ่
ครับ
อ๋อ
เห็นบ่ล่ะ ดอกงามพี่น้อง
หัวตามโน่บ่ล่ะ หัวโน่หัวแตก
งามงามพี่น้องครับ ดูครับ คุณ ดอกเป็นไงนึงอยู่บน หมานอยู่ครับ ได้บ่ครับ พี่ว่าโตว่าโจ
ไอ้ที่สอง
เห็ดเผิ่งเขาดงพี่น้อง เอ้า นี่เห็ดเผิ่งเขาดงครับพี่น้อง เออ
ได้เอิด
เขาดงครับ ครับแม่ๆ เพิ่นก็มาหาอยากหากินนำกันครับอยู่แถวนี้ครับ <laughs> ครับ ฝนมันตกใส่วังหันนี่ครับแม่มันก็สิออกให้เฮาเห็นติละบัดนี้ เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นครับพี่น้องปองปาย
นั่นเห็ดเผิ่งเขาบ่นะ
แม่น แม่น
เห็ดเผิ่งเขา
เบิ่งขา เบิ่งขาอะไรอยู่ โอ้ เห็ดเผิ่งเขาดงครับ เบิ่งงามงามครับแม่ๆ ครับ โอ้ย จะสะออนบ่พี่น้อง เบิ่งในเห็ด เบิ่งครับ จะสะออน
หนึ่ง
อ่ะ เห็นหนึ่งดอก เห็นดอกหนึ่ง นี่ละแถวนี่ละมันเกิดหำ โอ้ สองดอกสามดอกเบ้าโต
สามสี่ดอก
นี่ละมันออกไปเบิดนี่แถวนี่นี่
น่ะอยู่เข่าน่ะดอกหนึ่ง
ครับออกไปทั่วครับพี่น้องบ่าวก็สิคอยอวยอวยอวยไปหารถครับก็ต้องกับเงินห้องแล้วมัน
นี่ แม่นเฮ็ดหยังหรอบ่แม่นเฮ็ดผงขมบ่
นี่จะหน่อยข้างเนี่ย
อืม
นี่ก็มีครับพี่น้อง
นี่แหละ
ยางไปยางมากับพ่อแล้วอีกสองดอกครับ
พี่น้องครับผม มางามแท้ ว้าตัวหน้าผมก็แม่น พุ่นพุ่น แม่นอยู่บ่น่ะสองดอกอะ
สามดอก
โอ้ยมาดอกใหญ่ดอกอ้วนเลยพี่น้องมึงนี่ นี่
ดอกนี้
ดอกงามแห้งครับพี่น้องครับ พี่น้อง นี่
อ๋อ
โอ้ย
ครับ ดอกงามครับ
งาม
ดอกคนใหญ่ครับ
พี่ นี่ไงพี่น้อง EP ที่3ได้ครับนี่ อันเฮ็ดยาวหลายก็ เอาลง
อ๋อ เอา
ผู้ใดนอมาปงกระตาอยู่ไก่ก็เป็นตลาดเอาแท้ <laughs> บึกกับละ ครับพี่ของโจได้โอ้ยครับ หลายครับเหมือนเนาะ
เก็บเอาตัว โอ้ย มาปวดมาปวดพี่น้อง
ก็ได้เกมกันข้างในก็ได้
เอา ใจเย็นๆฮะเอา เอ้ยขาพี่น้องขา พี่บ้างเนี่ยแม่ๆครับ ดอกน้อยๆมันก็ยังเกิดอยู่ได้บ่าวโต
เกิดแล้วครับ
พี่น้องแม่ๆครับ ในดอกเพิ่นซ้ำมางามแท้ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ
คนเขามาแล้ว
บางคนเพิ่นก็ว่า เข้าตัวว่าเอาสีไปแต้มเป็นช็อกโกแลตว่าเพิ่นว่าโอ้ย
คนเขามา
มันบ่แม่นเอาสีมาแต้มเด้อพี่น้องเด้อพุ่นเด้ตัวหน้าพุ่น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 
ใช่
นี่
แม่นบ่ครับ
นั่น
ตาดี
มันเป็นเห็ดเพิ่งเข้ากำครับ มันสิอยู่แถวนี่ล่ะบ่าวโต
หนึ่งดอกหนึ่งสองดอก
ป๊าดพี่น้อง พุ่นน่ะสามดอก อุ้ยสอนอยู่ในใบใหม่พี่น้องครับ แกงแซ่บแซ่บเด้อครับ ต่างประเทศเพิ่นก็เก็บเห็ดเผิงเฮาก็เก็บเห็ดเผิงคือกันครับ พี่น้องจากไทยเฮาเพิ่นไปอยู่ต่างแดนไปมีครอบมีครัวเพิ่นก็เก็บเฮาก็เก็บ ทางต่างประเทศเพิ่นก็ดอกบักใหญ่ตาสะออนครับ ก็สิแซ่บคือกันคือบาเฮ็ดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ฝากแชร์คลิปให้แหน่เด้อพี่น้องป้องปายผู้อยู่ทางต่างแดนครับ อีสานบ้านเฮาก็มีคือกันกับเพิ่นอยู่ครับ
ดอกมองนี่ขาเพิ่นงาม
ดอกมันสมบูรณ์
ขาเพิ่นสิตันตึงเลย
มึงพี่น้องครับ โอ้ยขาเพิ่นใหญ่เนาะ ขาเพิ่นงามงามพี่น้อง
วาย
โอ้ย ดอกงามแฮงพี่น้อง บ่าวโจเพิ่นตัดขาเห็ดงามครับ บ่าวไอ้กำลังมาครับ
หากไปหามาในสิ่งนี้มัน
อุ้ยดอกน้อยๆมันก็อันนี้ เบิ่งแน่ขาพี่น้องขานี่หรือขา
หาใครครับ
เห็ด
ไม่ว่าขาคนเก๋ วันบอกนี่ไม่สีดอกเอาเคสก่อนเนาะ
แม่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สาวเมฆครับ
อ๋อทั้งใน
โอ้ยหุ่นเขาไปเอาหุ่นแม่สี
พี่ทั้งใน
ใส่เดี๋ยวนี้ได้อีหยังล่ะ
เอามีเดี๋ยวเพลงนี่เขาฮะ
แม่นเอาเลย
เก็บเอานี่แม่สีนี่อยู่ในหลุมนี่
นี่
เฮ็ดเด้ออยู่ในหลุม
เห็ดจ้า
บ่แม่นแนวอื่นได้บ่ติ
เออมันเป็นตัวอื่น
อ๋อ อ่อมพ่นอยู่
ดอกน้อยๆมันกำลังขึ้นมื้ออื่นสิมา
เออ
เบิ่งในขอจนได้ถอดเสื้อใส่พุ่น
ครับบริพ่อจะมือสาวเมฆโอ้ย
นี่แหละขี่รถมานำทางเขาก็บ่เกี่ยวย้อนมาถอดเสียใส่นี่ล่ะ
ไปกับทั่วมาอย่าบาดเด้อขออนุญาตบาดคำเด้อบนรับเด้อ
แกงแซ่บแซ่บมาบ้าน
นี่มาแม่
นั่นน่ะ
เตือนบกบนบาดเอา
บ่บอกแม่พาแม่บอกเขาไปโทรให้ว่าให้ใดให้ใดแล่นแม่
นี่
ของดินก็พี่โจเด็ก
บ่ได้ส่วนแล้วเพราะว่าอันพี่ซีว่าพี่ซี
ทำโทษสาวบาทก็พ่อมูใหญ่เหรอโทษทับมาเลยโอ้ย
อยู่ร้านกับย่า
สาวเมฆของสาวเมฆครับบ่าวไออยู่ไสละบ่าวไอ
ย่างไปทางใดเหรอ
นี่แหละ
พากันเห็น
แต่ว่าสงสัยอันเฮ็ดอันสงสัยอยู่อันจุ่มหนึงอย่างมันบ่แม่น
เอา
เฮ็ดเพิ่งไข่ก็กำลังออกเด้แม่สี
มันมีเฮ็ดอยู่ว่าเฮ็ดสงสัยอยู่ว่าอยู่
เขาบอกไหลเลยนี่
เฮ็ดเพิ่งไข่น้ำบ่าวเบิ่งแต่บ่เบิ่ง
บ่
อยู่ในนี่ครับ
บ่โอ้
ขาวจูนพูนนั่นสิเป็นกอๆอยู่
ไปไหล
โอ้ย
วันที่เก้าดอก
เจ้าเป็นแต่
ไม่สงสัยเลย
อืม
แล้วผมตัวเป็นเมียแก่
แต่ข่อยงงๆอยู่ว่าเฮ็ดผึ่งไข่ดอกอัน2-3ดอกน่ะมันแม่นบ่นั่นนะ
อืม
มันคือเป็นอัน ปาดขาออกมันเป็นขีวๆราคามันบ่อ้วน
เดี๋ยวบอกไอ้เห็นแล้วบ่เห็นแล้วไปแย่งก่อน
ไปให้เอา
มันเป็นจุ่มๆอยู่เหรอ
แต่ไม่ค่อยอวยที่ครับ
ไอ้ จุ่มเหรอบ่ไอ้
เห็นอะไร
เห็นยังไอ้
นี่ไอ้ถ้าบ่ทันได้เมียง่ายลงไปนี่ไอ้นี่
นี่บ่
นี่ลงไปตามป่านี่
อืม
มันออกไปเบิดตามป่านั่น
แล้วก็อ้อมไปข้าง ก่อนไปห้อง
บ่าวไอครับบนบ่าวไอครับถึงมาครับบ่าวไอสาวเมฆครับ
นี่ดิเฮ็ดดินบ่นี่
เห็ดพึ่งข้าวใช่ไหม ว้าย
โอ้ยเห็ดไข่
เฮ็ดดิน
โอ้เฮ็ด
เห็ดผึ้งเขาโดง
เฮ็ดดิน
นี่เมฆนี่ลงไปนี่นี่ลุงสีเมียก่อนลุง
ฮะเอ้าเฮ็ดพึ่งข้าวใหญ่
เห็ดผึ้งเขาโดง
บอกเออ
เออ
อืม
นี่แหละหาลงไปนี่แล้วมันออกไปเบิดหาบ่ได้คากซ้ำ
จักเด็ดนี่คอยอวยเมื่อก่อนนะครับ
โตกับสีเมียอันนั้นนี่
เออมันสวยที่ว่า
เรื่องนิ้วเขาน้ำเนี้ย
นี่หาลงไปนี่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 ละนี่ละป้านี่ละลงไปนี่เนี่ย
อย่าเปลวไหลด้วยแล้วมันสีหล่นตา นะ
นั่นลงไปนี่นะมันออกไปเบิด สิพากันย่างไปหารถละครับให้สาเมฆบ่าวไอ้ กับแม่สีมันออกไปครับ ละหาลงไปตามหิมหัวนั่นละ
แม่จำได้บ่แม่โอ้ยเขาที่ว่าที่หัวที่มันมีกันแท้ที่เขาเฮ็ดไปปวกไอ้เก็บไปปวกแดง กับไม่นิดน่ะนะ
นั่นละลงไปหันละกะแม่นหิมหัวเบิดนั่น
ที่เขาเก็บไปปวกแดงน่ะ
ยาวไปสุดปุ่น นั่นละ
ที่ว่าปีกายเขาเก็บไปปวกแดงอยู่ข้างคู่ที่ว่าเขาแย่งกันน่ะ ที่มันติดกับหัวทั้งนั้นน่ะ ปลาฝ่าทั้งคู่ทั้งนั้นมันก็ออกเฮ็ดอันนี้น่ะ
มันออกไปเบิดแม่สีมันออกไปเบิด
อื่นมาอีก
มืออื่นกะสิมา
พ่อคอยไม่ได้ไปหอดหัวนั่นตั้ม
นี่ยังล่ะ พี่ทางพี่ก็ออก
นี่ครับพี่น้องอีกดอกนึงครับ
เฮ็ดปวกอันนี้เฮ็ดถูกเขาตัวนี้
ไปกินข้าวไหมเนี่ย ไอ้ละมูคนที่อยู่
โอ้ย
รอที่ถือผมมา
หนึ่งกระแสบเลยพูนตัวหนาพุ่น
ใช่
พูน พูนพูนตัวหนาพุ่น พี่ นี่นี่
โอ้โห
นี่ สองดอก
ดอกบาน
นี่อีกคนนึงนี่อีกคนนึง
ต้องห่างๆกันมาจาก
เนี่ย
โอ้ยเต็มกระตาพี่น้อง อีก ถุงเสือหนึ่งครับ พี่หาไปเรื่อยๆครับ
เรื่องพอดีเอาพุทธปาดเรื่องพุทธปาดถิ่นแล้วล่ะ
ใส่
เฮ็ดผง
เฮ็ดผึ่งขมตัวนั้น
เฮ็ดผงขม
เฮ็ดสองดอก
เฮ็ดผงไอ้นั่น
ผมเลยเอากันนั่นเลย
ขมโด่ง
ครับ EP 3ครับพี่น้อง พกเสียหนึ่งพี่นะครับ ของบ่าวตัว
นี่ครับพี่
พูนถุงหมกใหญ่เลยครับเต็มถุงครับ
พี่
ยังอันนั้นแห้ง
พูน
สองกระตาเหรอ
ว่ามันเน็กว่ามันโคตรมีลูกบัดเนี่ย โอ้ยครับ กสิพากันกลับแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับบ่าวดินบ่าวตัวบ่าวโจก็สิกลับแล้วครับเมื่อนี้ถือัว่าได้หลายเติบเบิ่งพี่น้อง
คร บ โอ้ยบ่หน่อย
พูนนะ
ครับ
พูน
นี่กระตาสอง
อีกพกเสือหนึ่งครับเฮ็ด3 EP ครับ
ครับพี่
พูนนะ
โหด
แมนเบิร์ดครับเฮ็ด
อธิบายตัวนี่เอ้า
ขอบบุญขอบคุณแห้งเอิงแห้งใจจากแม่แม่ FC เด้อทางบ้านครับพี่น้องทางฝั่งลาว
คร
ตลัอดจนพ่อแม่พี่น้อง
บ
พี่ๆเอ้ยอ้ายไส้ยิ่งที่ตากจากถิ่นฐานบ้านเกิดไปสู่ชีวิตอยู่ทางต่างแดนต่างประเทศครับเห็นเพิ่นเก็บเห็ดอยู่ทางต่างแดนเนาะครับมีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับก็เป็นตาอ่อนซ่อนสะออนน้ำเพิ่นนะครับลูกหลานอยู่ทาง ประเทศไทยนะครับก็เก็บเห็ดคือกันครับเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยเห็ดเผิ่งเขากำครับ
จากกันซ่อนบ่ซ่อนแหละครับเห็นเพิ่นเก็บอยู่กรุงเทพ ว่าที่เมาเรือบินไป
เนาะ
<laughs> เห็นบ่มีเงินบ่บาท
ครับ จังไดจังไดก็อย่าลืมวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวตัวอีสานบ้านเฮา
ครับ ครับ
สาวเมฆบ่าวไอนะครับอีสานผ้าเลาะบ่าวบอยแดนดินอีสานบ่าวโจนะครับบ่าวอาร์มนะครับเบิร์ดสุขุสุคนหักแป้งพี่น้องผมสุขุทุกคนครับอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
ครับ